มาดูหางแถวที่รถรอลงเขาช่องตะโกถึงไหนกัน โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนนี้แหม่ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยเริ่มเยอะแล้วอาจจะเป็นคอขวดก็ได้เพราะว่าก่อนลงเขาช่องตะโกมาถนนมัน4เลน5เลนนะครับ อัปเดตคลิปสั้นๆ เขาช่องตะโกท่านผู้ชม ฝนตก <laughs> ฝนตกนะฝนตกแบบนี้ก็ระมัดระวังด้วยถนนลื่น ให้ดูว่าปริมาณรถจะเยอะหรือมากน้อยขนาดไหน ในเขาช่องตะโกระยะทาง3 กิโล ที่แน่ๆในอนาคตมีงานขยายถนนเป็นถนน4เลน6เลนแน่นอนในเขาช่องตะโกแต่ที่แน่ๆตอนนี้2เลนและอันตรายด้วยเวลาฝนตก ขึ้นเขาเวลาผมขึ้นเขาผมก็เสียวนะท่านผู้ชม เสียวเวลา มีรถลงมาเป็นรถบรรทุกใหญ่เพราะ ที่เจอบ่อยๆคือรถบรรทุกรถใหญ่ จะเกิดอุบัติเหตุที่นี่บ่อยมากเลย นี่ปริมาณรถ ลงมาเรื่อยๆลงมาได้เรื่อยๆครับ ลงมาข้างล่างเสร็จก็โล่งๆ โล่งๆเสร็จก็ถนนเปียกอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนบอกตัวผมเองด้วยเพราะผมก็กลัวถนนลื่นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าด้านบนจะเป็นไงบ้าง ไม่รู้ว่าด้านบนรถจะเยอะหรือเปล่า เยอะไม่เยอะตอนนี้ไม่กลัวครับกลัวถนนลื่นฝนตกในเขาช่องตะโก เปียกหอดหำ <laughs> หยอกหยอกครับ โอ้หนาวเลยนะครับตอนนี้ ดูเปียกหมดเลย เขาช่องตะโกระยะทาง3 กิโล เป็นช่องเขาที่เกิดอุบัติเหตุรายวันนะท่านผู้ชม ใครอยากเห็นก็นั่นแหละครับติดตามตะโกนิวเพจนะเป็นเพจ Facebook ของน้องนะฮะ ของน้องที่รู้จักกันนะทำ ช่องตะโกนิว ส่วนของผมก็แอดมินบ้านเฮาหรือหนุ่มดินแดงบ้านเฮาเมื่อก่อนก็ทำอยู่ แต่มันอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลโนนดินแดงช่องตะโกมันก็ไกลกันกว่าจะมาถึงกว่าจะอัปเดตไม่ทันนะฮะ ให้น้องที่บ้านที่อยู่ในหนองเสม็ดทำช่องนี้ไป ผมก็ นานๆทีลงมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดู ถนนไทยแลนด์นี่แหละ หลายคนบอกว่าพี่ทำไมคอนเทนต์อยู่แต่อีสานใต้ <laughs> จริงๆก็อยากไปทุกพื้นที่ของทั่วประเทศไทยนั่นแหละตอนนี้ กำลังทรัพย์มันไม่พอ อยากเจออยู่ทั่วประเทศหรืออยู่ทุกที่ก็กดติดตามกันเยอะๆท่านผู้ชม กดติดตามแล้วก็กดแชร์ออกไปให้ คนติดตามเยอะๆฮะจะได้มีการออกไปทำคอนเทนต์ได้ทั่วประเทศเลย คอมเมนต์มาไปทำตรงนั้นเลยคอมเมนต์จังหวัดไหนมาไปทำจังหวัดนั้นเลยประมาณนี้ในอนาคตแต่ตอนนี้ก็อย่างที่ว่าอีสานใต้ในเขาช่องตะโกก่อน และตอนนี้ฝนก็ตกด้วยกำลังเดินทางไปทำงานวันที่14 สิงหาพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะฮะวันนี้วันอาทิตย์รถดูนะครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ แหมถือว่าเยอะแล้วเนี่ยเริ่มเยอะแล้วอาจจะเป็นคอขวดก็ได้เพราะว่าก่อนลงเขาช่องตะโกมาถนนมัน4 เลน 5 เลนนะครับ 5-6 เลนแต่พอลงเขาช่องตะโกมาถนนเลนเดียวนะฮะ เลนเดียวแบบนี้เลยเนี่ยอย่างที่เห็น รถก็จะวิ่งมา4 เลนมาบีบเหลือเลนเดียวก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้ ฝนหยุดแล้ว เปียกอดยอดเลย ใครที่อยู่ท้ายรถก็จะเปียกอดยอดเหมือนกัน นี่ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะฮะแล้วก็เดินทางไปทำงานให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกท่าน เป็นกำลังใจ แล้วก็จะรายงานและอัปเดตให้ดูทุกวัน ทุกวันไม่ได้ ไม่มีเงินเติมน้ำมันออกมาถ่ายคลิป <laughs> ก็รอดูเป็นช่วงเป็นตอนแล้วกันท่านผู้ชมนี่ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดงเรามาดูหางแถวกันว่าหางแถวถึงไหนแล้ว มาดูหางแถวที่รถรอลงเขาช่องตะโกถึงไหนกัน โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หลาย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  คุณนะเอา นี่หลายอยู่ตัวเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่เดี๋ยวไปดูหางแถวอยู่จุดไหนกันเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกรถก่อนลงเขาช่องตะโกอ่ะ มีตั้งถนนมันมีตั้ง4 เลน ลงเขาช่องตะโกไปมี1 เลนโอ้ยหางแถวไกลอยู่โอ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย ปัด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 หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ค่อยๆไปพี่น้อง ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคนเลย โอ้หลายอยู่หลายอยู่ นี่ครับเริ่มสะสมแล้ว ก็อาจจะเป็นเพราะ เขาเรียกโอ้ยฟ้า เปรี้ยงๆเลย เดี๋ยวผมกลับรถก่อน ไปดูพาไปดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อก่อนทำคอนเทนต์ อีเขียวนาโนวิ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ วิ่งจากนนแดงกว่าจะมาถึงช่องตะโกท่านผู้ชมเอ้ย ใช้เวลา เป็นชั่วโมงนะฮะพอได้รถใหม่มาทำคอนเทนต์หน่อยก็ดีไป ในอนาคตนี่มีเครื่องใหญ่ๆสัก650แน่นอน แต่ที่แน่ๆความคาดหวัง <laughs> อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วแหละที่จะกดติดตามเยอะๆโอ้รถอะไรนี่รถไก่วะไก่ โอ้โหรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วกี่ตอนนี้ ตั้งหน้าตั้งตาลงไปประมาณ3ช่องจราจรละ3ช่องจราจร1 2 3 3ช่องจราจรผมก็ผิดกฎเหมือนกันนะเนี่ยผมขับย้อนสอน แต่ผมขับย้อนสอนถ่ายคลิปขออภัย ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยเพราะขึ้นมาเลนที่3เลนที่4ตรงนี้ก็สุดท้ายแล้วไปก็ไปเหลือเลนเดียวตรงลงช่องตะโกนั่นแหละท่านผู้ชม สู้ๆนะครับ ไปทำงานหอบเงินหอบทองกลับบ้านนะพี่น้องเด้อ ผมเพจถนนไทยแลนด์ผมก็จะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแบบนี้แหละ ผมก็คงเดี๋ยวจะจอด อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนี่ยจอดตรงไหนก็จอดในป้อมตำรวจเนี่ยป้อมตำรวจเขามี Wi-Fi เราจะใช้ Wi-Fi ตำรวจ <laughs> เราจะใช้ Wi-Fi ตำรวจสักหน่อยขับขี่ปลอดภัยทุกคนแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับ